สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel ค่ะ วันนี้มากินอะไรกัน นอกบท อะไรอะไรอะไร นี่คือไส้อั่ว อยากกินมานานแล้ว ไอ้ตัวนี้ดูดูอยากกินไส้อั่วเขาด้วย โอเค มันเหลือล้ำ มันเหลือล้ำ จะเข้าธีมด้วยดูอ่ะมันเหลือล้ำไหม เหลือล้ำไหมเหลือล้ำไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหม เรียกว่าเข้าธีมด้วย นี่ กินกัน ลูกชิ้น ฟองเต้าหู้ เต้าหู้กับ อะไรนะ ไปแล้วถุงไปแล้ว นี่คือฟองเต้าหู้ อยากกินตั้งแต่10 โมงอะ คอยจ้องอยู่กลัวเขาเลย เขาเป็นรถเข็น ที่เคยถ่ายทำมา แล้วหลังจากนั้นก็เบื่อ อยากเบื่ออยู่เงี้ยนะ แต่วันนี้อยากกินมาก ไส้อั่วเนี่ย มันไม่ค่อยมีไง ซื้อที่ไรมันหมด อันนี้ก็เลยมาเอา3 อัน2 อัน 10 บาทนี่อันละ5 บาท พัดลม มันเป็นแบบรสอ่อนๆไม่ได้เข้มข้นมาก แต่กินแล้วก็โอเค ออกเค็มนิดๆ ไม่ต้องใส่ถ้วยกันเลยแบบนี้อร่อย 50 บาท เอาอันนี้มา2ไม้ บางครั้งมันกินเหลือถึงพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ก็มาอุ่น หรือไม่อุ่นก็ได้ กินของเย็นได้ แล้วก็กิน อร่อยมาก วันนี้กินซะพุงกางเลย พุงกางน้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้ก มีตัวอะไรนอนอยู่นะ กระดิกหางไปมา เขาแหละ เจ้าล่ำซำ กระดิกหางไปมา นี่ ชื่นใจ เพราะชื่นใจอ่ะ คือน้ำเป๊ปซี่นะ วิธีการของเขาก็คือแช่ ทั้งขวดเย็นมาก แล้วก็มาเจอน้ำแข็ง มันจะอร่อยมาก เขาขายแก้วละ20 บาท หมายถึงลูกค้าลูกชิ้นเขา แต่ข้างนอกเนี่ย25 บาทค่ะ เหมือนเขาลดให้5 บาท อากาศแบบนี้กินแต่น้ำกันเนาะ กินอันนี้ชิ้น แล้วตอนนี้ก็ไว้กินตอนเย็น หรือพรุ่งนี้เช้าบางครั้งกินครั้งเดียวมันก็ เหมือนเบื่อแล้ว แต่ตะเกียบอยากกิน อยากกินมาก